แต่ก่อนนึกไม่ออก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ChangStyle Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการเลือกกินยังไงให้ไม่อ้วนนะครับ ซึ่งตอนช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดเนาะ เราก็ไม่สามารถเลือกกินอาหารที่ร้านได้ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ผมจะเลือกมาทั้งหมด 3 เมนูนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่หาทานง่ายๆนะครับ เชื่อว่าทุกคนสามารถหาทานได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับ และนี่ก็คืออาหารที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ จะเรียกว่าเป็นแซนด์วิชแล้วกันนะครับ ของ Subway นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยวันนี้ผมจะเลือกเป็นเนื้ออกไก่นะครับ ก็หลายๆคนเวลาสั่งเนี่ยอาจจะสั่งเป็นพวกแบบเบคอน อันนี้เดี๋ยวนะ เป็นแฮมไก่เป็นแฮมไก่นะครับ ก็โดยปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะสั่งแบบเป็นเบคอนนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นอย่างอื่นได้ อาจจะเป็นอกไก่เป็นทูน่านะครับ หรืออย่างนี้อาจจะเป็นแฮมก็ได้นะครับ อย่างที่2ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ ส่วนตัวผมปกติจะสั่งเป็นซอสมะเขือแล้วก็ซอสพริกนะครับ ซึ่งตัวซอสเนี่ยครับเวลาเรา ใส่เยอะมันก็จะมีน้ำตาลเยอะถูกไหมครับ เพราะงั้นเวลาเราลดปริมาณลงมาหรือว่าเปลี่ยนประเภทของซอสเนี่ยพลังงานที่เรารับเข้าไปมันก็จะน้อยลงมาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกผักอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าชอบผักแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้มื้อแรกนะครับ ต่อไปจะเป็น หม่าล่านะครับ บอกก่อนว่าอันนี้มันไม่ใช่ร้านประจำที่ผมสั่งนะครับ อันนี้มันจะเป็น เนื้อสันใน โดยบอกร้านเขาว่า ไม่ทาน้ำหม่าล่านะครับ แล้วค่อยราดผงหม่าล่าไปทีหลังนะครับ แต่ว่า ผมบอกเขาว่าไม่ราดน้ำไงเขาก็เลย ไม่ได้ให้พริกหม่าล่ามาด้วย แต่เราก็มีวิธีแก้ โดยการอาจจะใส่พวกซอสเข้าไปแทนนะครับ ก็จะเป็นเนื้อโปรตีนที่ ไม่มีหมักไม่ได้หมักอะไรนะครับ เป็นแบบเนื้อแบบเพียวๆลีๆเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนเป็นไก่ย่างนะครับ ซึ่ง อาจจะ ไม่ใช่หม่าล่าก็ได้ อาจจะเป็น เนื้อไก่ย่างก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้หลายแบบ อย่างเวลาไก่ก็อาจจะเป็นเนื้อส่วนสะโพก หรือจะเป็นน่องก็ได้นะครับ แต่พยายามเอาหนังมันออก สุดท้ายนะครับ สุดท้ายจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ แต่เวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินที่บ้านเนี่ย หน้าตามันก็จะแบบ อย่างนี้นะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยวยังไงก็ต้องกินที่ร้านถูกไหมครับ โดยอันนี้นะครับก็จะเป็น ลูกชิ้นเนื้อนะครับ โดยบอกกับร้านเขาว่า ไม่ใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ไม่ใส่น้ำมันนะครับ ก็สามารถลดพลังงานไปได้เยอะเลยทีเดียว แต่เท่าที่ดูจากจานนี้จะเห็นได้ว่าเนื้อสัตว์มันน้อยนะครับ เราก็อาจจะเพิ่ม เป็นไข่ต้มก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นเพิ่มเป็นทูน่าหรือว่าเป็นไก่ เพิ่มเข้ามาในมื้อนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง3เมนูนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่ามันเป็นเมนูที่เราสามารถหาทานได้ง่ายนะครับ อย่างบางเมนูอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ อย่าง หม่าล่าเนี้ยอาจจะเปลี่ยนไปเป็นไก่ย่าง เป็นปลาเผา หรือเป็นเนื้อสัตว์ส่วนอื่นที่เราชอบแทนก็ได้นะครับ ส่วนก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะ บอกทางร้านว่าแบบเพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากการเลือกรับประทานอาหารแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือ เราต้องอย่าลืมทานวิตามินนะครับ ผมจะเลือกกินวิตามินเป็นของอโลฮานะครับ ถ้าดูจากสภาพกล่องเนี่ยมันอาจจะยับยุยี่ไปหน่อย ซึ่งผมก็กินเองจริงๆนะครับ อย่างตัวนี้นะครับอโลฮาแบรนด์นะครับ เป็นวิตามินของพี่หัวไข่นะครับ ผลิตและนำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับ ผ่านอย.โดย ส่วนประกอบนะครับก็จะมีแมกนีเซียม วิตามิน C E B รวมแล้วก็มีไบโอตินนะครับ ซึ่ง มิลลิกรัมเนี่ยจะสูงมากนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะ สร้างภูมิต้านทานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โรคระบาดมันเยอะนะครับ หรือสำหรับคนที่รู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลีย ก็สามารถทานตัวนี้ได้นะครับ โดยวิธีทานก็ง่ายมากนะครับ ซองเป็นแบบนี้นะครับ พกพาสะดวก แล้วก็เป็น เม็ดแบบนี้ใส่ลงไปในน้ำได้เลย ซึ่งวิตามินเม็ดฟูนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะ ละลายได้เร็วนะครับ แล้วก็ดูดซึมเข้าร่างกายได้รวดเร็วนะครับ นี่ครับ มันก็จะ ค่อยๆละลาย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปแรก ส่วนเรื่องคอนเทนต์ผมก็พูดเลยแล้วกันนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวกไลฟ์สไตล์ผมนะครับ ก็จะมีพวกการออกกำลังกายนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์รอยสักนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งสเก็ตบอร์ด หรือว่ากิจกรรมที่น่าสนใจในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ